มาดูอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเตือนภัยกันเลยครับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอย่างผมเองเนี่ยเห็นข่าวนี้แล้วต้องกลับบ้านไปดูแล้วนะ
<laughs> ไปตรวจสอบ
นอนมองอยู่มองเพดานมองแอร์เนี่ย
<laughs> ค่ะ
มีอะไรหรือเปล่า
เออนั่นน่ะสิ
เพราะว่ามันมีสาวร้อยเอ็ดคนหนึ่งนะคุณผู้ชมคุณเปิ้ลนะที่เขาไปเห็นว่าในแอร์ในห้องพักของเขาเนี่ยมีกล้องวงจรปิดซ่อนอยู่ครับ
โอ้ย
เป็นเรื่องเตือนภัยที่ใครก็อาจจะตกเป็นเหยื่อถูกแอบถ่ายโดยไม่รู้ตัวได้ครับเหตุการณ์นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงรายหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปแจ้งเหตุครับแจ้งเหตุกับตำรวจสภ.เมืองร้อยเอ็ดเมื่อวานนี้ประมาณ 4 ทุ่ม คนที่แจ้งก็ชื่อว่านางสาวเออายุ 26 ปีตอนที่ไปถึงเนี่ยแหละครับแอร์มันก็ถูกรื้อออกมาแบบนี้แล้วนะฮะ
อ่า
เป็นหอพักแห่งหนึ่งที่มี 30 ห้องครับ ห้องที่เกิดเหตุอยู่ในชั้น 2 ครับนางสาวเอเนี่ยก็ยืนรอให้การอยู่ชั้นล่างเลยจากการตรวจสอบภายในห้องก็อย่างที่เห็นครับ นอกจากแอร์มันถูกรื้อออกมาแล้วเนี่ยก็มีกล้องวงจรปิดขนาดเล็กแล้วก็ต่อมีสายไฟต่อเข้ากับสายไฟของแอร์ด้วยซึ่ง
โอ้ ย นี่หน้าตาของมันเหรอคะ
เจ้าของห้องพักก็ดึงออกมาหมดแล้วนะฮะ
ซึ่งนางสาวเอก็บอกว่าตัวเองเนี่ยพักที่นี่มาเป็นเวลากว่า1 ปีแล้วนะคะพักอาศัยอยู่คนเดียวแต่ว่านานๆทีแฟนหนุ่มจะแวะมาหาบ้างเป็นบางวันเมื่อวานนี้ตอนที่ตัวเองกำลังจะออกไปทำงานเนี่ยกำลังปิดแอร์จู่ๆไม่รู้เอะใจอะไรเงยหน้าขึ้นไปมองแอร์หน่อยนะก็มองเห็นลักษณะคล้ายๆกับกล้องวงจรปิดอ่ะมันไม่ใช่อะไรที่จะมาอยู่ในแอร์ได้นะคะซึ่งเธอก็ตกใจอ่ะกรี๊ดลั่นเลยนะคะจากนั้นก็โทรตามแฟนหนุ่มบอกว่ามาช่วยหน่อยเพราะว่าเจออะไรไม่รู้ในแอร์ไม่ใช่งูนะแต่เป็นกล้องนะคะพอแฟนหนุ่มมาเนี่ยก็ถอดออกมาดูตกใจเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นกล้องวงจรปิดก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบไปฟังเสียงของผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
ครับ
อันจะปิดแอร์ออกไปทำงานค่ะ
อืม
ก็เลยเห็นก็เลยไปหยิบ
เห็นเป็นยังไง
ก็เห็นเป็นตัวกล่องที่เกาะอยู่ตรงนั้นค่ะ
อืม
อืม
เลยคิดว่า
ก็แอร์
เขาติดมาโดนเลย
คิดว่าติดมาโดน
คิดว่าติดมาโดนแล้ว
ค่ะน่าจะประมาณ
ของเจ้าไปของตัวกอง
หลังปีใหม่
ตัวกอง
หนูคิดประมาณนั้นเพราะว่า
อืม
ตัวกล่องของเอาขึ้นไป
อันเนี้ยมันเพิ่งเปลี่ยนใหม่
อืม
ค่ะ
ปกติมีในห้องนี่มีกุญแจคน
ปกติมีหนูคนเดียวที่จะเข้าห้องนี้ได้เพราะว่ากุญแจกับกุญแจสำรองกับบ่มี
อืมอืม
เจ้าเป็นคนน่ะ
กับเพิ่น
อืม
เย็นอย่างนี้
เพราะหนูลืมกุญแจไว้เพิ่นก็เลยแบบว่า
คุณเลยจะไปบ่วง
มางัดห้องให้เลยก็เลยเปลี่ยนลูกใหม่เลย
ซึ่งคุณเอก็ให้การต่อนะครับว่าก่อนหน้านี้ประมาณ 6 เดือนที่แล้วครับ มีการให้เพื่อนสนิทของเขาเนี่ยซึ่งเป็นช่างแอร์มาล้างทำความสะอาดแอร์ให้ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้มีกล้องซ่อนอยู่แต่อย่างใดนะครับคนที่นำมาติดเนี่ยน่าจะนำมาติดหลังจากที่ตนเองล้างแอร์ไปแล้วแต่ก็ไม่ทราบว่าเป็นใครนอกจากนี้ตนเองก็คงไม่กล้าจะอยู่หอพักแห่งนี้อีกแล้วครับและอีกอย่างก็คือกลัวที่สุดเลยคือกลัวตัวเองเนี่ยจะมีคลิปหลุดไปในโซเชียลก็เลยต้องมาแจ้งความเอาไว้ถ้าหากรู้ตัวคนผิดคนที่นำกล้องมาติดตั้งเนี่ยจะดำเนินการทางกฎหมายจนถึงที่สุดครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าคนที่นำมาติดต้องเป็นคนที่มีความรู้เรื่องช่างเป็นอย่างดีเพราะจากการที่ติดมีความชำนาญเรื่องไฟมากครับเพราะว่าไฟที่มาเลี้ยงกล้องวงจรปิดตัวนี้เนี่ยก็ใช้ไฟจากแอร์ครับคือพอคุณเอเปิดแอร์ปุ๊บ
อืม เออ ค่ะ กดสวิตช์ปุ๊บ
กล้องใช่กล้องก็จะทำงานทันทีครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามีวัตถุประสงค์อะไรก็ต้องให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข่าวต่อไปจริง